เฮ้ย เฮ้ยมันคือไทยผู้เดียววะ น้ำอะไรเนี่ย เฮ้ยน้ำน้ำเองเหรอวะเพื่อน เอ้า มั่วกูไทยน้ำตี กูไทยอย่างเดียวนะกู กูไทยน้ำเนี้ย กูไทยอย่างนี้ ไม่กูถ่ายด้วยเหรอวะ มึงทำอะไรเนี่ย
โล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 คือผมจะไปทำเป็นแลนด์มาร์คของ ซี เอ็น พี ครับ
โอ้ยก็มาบอกเอาลูกพี่กูน้ำเด้อ มาหันมีอยู่ พี่กูน้ำ เออขันลูกนี่กูไม่เห็นนะ ฮะ ไปนะ